กรุณาตอบให้ชัดจอหนอเป้ย ปานวาดไลฟ์หลังเคลียร์ข่าวลือเลิกสามีหวังว่าทุกคนจะเข้าใจ ลั่นประโยคเด็ด หลังคนทักดีใจที่หลุดพ้น วันนี้ไม่เสียใจอะไรเลย ภายหลังจากที่นักแสดงสาวเป้ย ปานวาด ออกมาเปิดใจถึงปัญหาครอบครัวของสามีป๊อบนิธิกับสื่อไปก่อนหน้านี้ ซึ่งก็มีแฟนๆแห่ไปให้กำลังใจกับสาวเป้ยและครอบครัวเป็นจำนวนมาก ล่าสุด 15 พฤษภาคม 2567 เป้ย ปานวาดได้ออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆ ซึ่งก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจ โดยมีส่วนหนึ่งที่เข้ามาสอบถามเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของครอบครัว ซึ่งสาวเป้ยก็ตอบตรงๆว่า ตอนนี้ไม่ได้ต้องระมัดระวังอะไรมาก เพราะปัจจัยมันมีแค่เรื่องภายในครอบครัว และก็มันมีคนอื่นอีกนิดหน่อย แต่คราวที่แล้วมันมีคนนู้น คนนี้ คนนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมาย ก็เลยเลือกที่จะตอบคำถามในรูปแบบแบบนั้น หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเป้นะคะ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทั้งนี้ยังมีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาบอกว่า ดีใจที่เป้หลุดพ้น ซึ่งเป้ก็ได้ตอบไปว่า ขอบคุณค่ะ เป้ก็ดีใจมาก ไม่เสียใจอะไรเลยทุกวันนี้ งานนี้ทำเอาแฟนๆ ยิ่งเข้าไปให้กำลังใจกันรัวๆ